วันนี้มันมีนัดพิจารณาคดีของ คดีคุณเพนกวินกับ เพื่อนๆยี่สิบสองคนคดีที่ ไปปักหมุดคณะราษฎรที่สนามหลวง วันนี้เป็นวันนัด แนวทางการสอบพยานแล้วก็นัดการ นัดกำหนดระยะเวลาว่าจะสืบพยานกันกี่ปาก ยังไงบ้าง เมื่อไหร่บ้าง แล้วก็มีกรณีที่ พนักงานอัยการ ยื่นคำร้องขอถอนประกัน คุณอานนท์ ทนายอานนท์แล้วก็มีซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้แล้วก็มีคุณภาณุพงศ์ ไม้นะ แล้วมีคุณรุ้งมนัสยา แล้วก็มีคุณ ชัยพันธ์แอมมี่ สี่คน เพราะตอนนี้เนี่ยศาล ถอนประกันไปแล้วสองคน คือคุณเพนกวิน ผลิตเนี่ยนะกับคุณ คุณไผ่กิติพัฒน์ วันนี้เราคง ขอฟังเหตุผลจากทางอัยการโจทก์ว่า จะมาถอนประกันเด็กๆในเรื่องอะไร ส่วนในกรณีของ ผลิตกับ คุณไผ่เนี่ย ทนายก็ เตรียมจะสอบถามว่า คำสั่งที่ถอนประกันไปโดยไม่ฟัง เหตุผลของฝ่าย จำเลยเนี่ยเป็นเพราะอะไร คือเราคงจะขอให้ศาลรื้อฟื้นขึ้นมาพิจารณาใหม่ เพราะว่าเราเห็นว่าลูกความเราก็ไม่ได้ทำผิดอะไร คือเมื่อให้ประกันไปแล้ว การถอนประกันควรจะฟังสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าจำกันได้ก็คือว่าเมื่อวันที่เก้าสิงหาเนี่ยท่านถอนประกันไปโดยให้เหตุผลว่าคำร้องของอัยการโจทก์เนี่ย ฟังได้ชัดแล้วซึ่งมันก็ผิดหลักการพิจารณาคดี ในคดีอาญาซึ่งต้องฟังทั้งสองฝ่าย และการถอนประกันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ถือว่าเป็นการพิจารณาคดีด้วย วันนี้คงหลายเรื่องอ่ะ รวมทั้งน่าจะมีกลุ่มน้องๆที่ถูก ขึ้นนัดนัดพร้อมขึ้นศาล กลุ่มดีเด่นอยู่นะ แต่คดีนั้นผมไม่ได้ทำก็คงเดี๋ยวคงมากันสิบกว่าคน เฉพาะคดีเพนกวินนี่ก็ผู้ต้องหาจำเลยก็ยี่สิบสองคน
วันที่เก้าสิงหาที่ถอนไปคือเพนกวินกับ
ถอนถอนไปแล้วก็มีเพนกวินกับ
ไผ่
ไผ่
ไผ่สองคนนี้ตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับพนักงานอัยการ
คืออัยการเขาเอาภาพจาก เฟซบุ๊ก และภาพจากการเคลื่อนไหวของน้องๆที่หลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วก็มีการไปเรียกร้องเรื่องวัคซีน แล้วมีการไปเรียกร้องเรื่อง ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญและให้พลเอกประยุทธ์ลาออกในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเราก็มองเห็นว่ามันไม่ได้เป็นการขัด ต่อเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นความจริงเงื่อนไขพวกนี้ มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นไปตามหลัก ของรัฐธรรมนูญและเสรีภาพ คือเราเชื่อว่าสิ่งที่เพนกวินกับไผ่ไปเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ ทางการเมืองโดยปกติซึ่งทุกคนก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว เราก็อยากจะฟังเหตุผลของศาลให้ชัดเจนเพราะเรายังไม่ เรายังไม่เห็นเหตุผลที่ทางอัยการโจทก์เขายื่นเลยว่าถอนไปศาลถอนไปแล้วนี่
แล้วเรา
ความจริงคดีพวกนี้เขาก็ ไปโดนจับในคดีอื่นและศาลก็ไม่ให้ประกันอยู่แล้ว
แต่ในกรณี
คือเรื่องนี้ ผมให้ความเห็นในฐานะทนายของน้องๆนะว่าการกำหนดเงื่อนไขต่างๆในการทำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญายกตัวอย่างเช่น ถ้ากลัวจะหลบหนีก็กำหนดเขตเดินทางหรือว่า ห้ามเข้าสถานที่ที่ไม่ไม่เหมาะสม แต่ในกฎหมายเขียนว่าต้องไม่เป็นการ เพิ่มภาระอันไม่จำเป็นให้กับผู้ต้องหาหรือจำเลยเพราะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ อันนี้อย่างในกรณีเงื่อนไขที่เรารับเนี่ยเพราะว่า เราก็ถือว่าเงื่อนไขพวกนี้เป็นเงื่อนไขที่ ถ้ามันผิดต่อกฎหมาย เราก็อาจจะต้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญหรือไปอะไรต่อไป ยกตัวอย่างเช่นนะ ตอนนี้มันมีการ ออกเงื่อนไขกำหนดกับผู้ชุมนุมหลายคนถ้าท่านจำได้ก็คือว่ามีการติด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวเยอะ แล้วกำหนดห้ามออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสาม จนถึงตีสี่อย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ ที่เขาไม่ทำกันอ่ะเพราะผู้คนในสังคมนี้มันต้องทำมากินต้องเรียนหนังสือต้องไปซื้อกับข้าวอ่ะ คือศาลจะสั่งก็สั่งไปเลยว่าไม่ให้ออกไปไหน ไปห้ามไปบาร์ไนท์คลับไปกินเหล้าหรือไปเล่นไพ่แต่ห้ามออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสามจนถึงตีสี่เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้ แต่คราวนี้เรากำลังปรึกษาอยู่จะทำไงเพราะว่า ต้องเข้าใจอย่างนะ การไม่ให้ประกันเนี่ยมันเป็นความจำเป็นทาง ทางการทำมาหากินการเรียนหนังสือของคนนะ บางครั้งเขาก็ต้องกลืนเลือดที่จะยอมรับเงื่อนไขที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่า คนมีอำนาจเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รับก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องให้ประกันแต่ความจริงแล้ว คงต้องปฏิรูปหรือต้องแก้ไขกันเรื่องคำสั่งประกันพวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นคำถามคุณที่ว่ามีการกำหนดเงื่อนไขใหม่ๆผมว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ใหม่ที่สุดแล้วคือห้ามออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายสามสิบห้านาฬิกาจนถึงตีสี่ ลองไปค้นดู ซึ่งผมว่ามันก็เกินไปแล้วมันคงคงในความเห็นผมนะไม่ไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงแต่ว่าเนื่องจากเป็นดุลพินิจก็คงต้องอุทธรณ์ฎีกาหรือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด
ทนายครับ
ไอ้เจ้าเอาตรวจไปไปเอาพี่น้องข่อยเข้ามา อ๋อเบิ้งตรวจ เอามาตรวจตรวจเอกไอ้มาตรวจ พี่น้องของพี่คือบ่ทำได้เข้ามา มันเป็นโคตรแม่มันหยังไก่เจ้าไป
กูเหนื่อยมากเลยหนึ่งก่อนหนึ่งชั่วโมง
สองคดีใหญ่ คดีแรกก็เป็นการนัดพร้อมเพื่อสืบพยานหลังจากเลื่อนมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเลื่อนต่อไปหรือเปล่าเพราะว่า หลายคนติดโควิดอยู่ที่เรือนจำนะครับ ตรงนี้อยากจะกราบเรียนศาลด้วยความเคารพว่า พวกเขาอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการ ติดโควิดนะครับ แล้วก็ เป็นอันตรายที่ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตปกติ นะครับเนื่องจากว่า เขายังต่อสู้คดีอยู่ นะครับก็อยากจะ ให้ศาลพิจารณาให้ประกันตัวพวกเขานะครับเพื่อออกมาต่อสู้คดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์อันนี้เป็นเรื่องที่เราอยากจะ กราบเรียนศาลในวันนี้ส่วนประเด็นที่สองนะครับก็เป็นเรื่องที่เรากังวลใจมากกรณีไต่สวนคำร้องขอให้มีการถอนการประกันตัว แอมมี่ บัตทอมบู รุ้งปนัสยา แล้วก็ผู้ที่ยังอยู่ใน ห้องขังอยู่นะครับทั้งหมดเจ็ดคน อันเนี้ย ถ้ามีการถอนประกันในวันนี้เนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นว่า เสรีภาพ ของเราสูญสิ้นเกือบหมดนะครับหมายความว่า สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพวกเราเนี่ยเสียหายนะครับ ผมจึงอยากจะให้ได้มีการไต่สวน ในรายละเอียดในเรื่องของสิทธิพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตยของพวกเราว่าการชุมนุม การแสดงออกความคิดเห็นต่างๆเนี่ยเป็นสิทธิที่สำคัญที่สุด สำคัญยิ่งกว่า โควิดในขณะนี้แล้วก็การใช้โควิดก็เป็นเรื่องข้ออ้างอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะให้ พวกเขาเนี่ย คือพวกเราเนี่ยได้ได้ได้เสรีภาพ เพราะว่าจะเป็นเครื่องมืออันเดียวขณะนี้ที่จะช่วยพาวิกฤตประเทศชาติ ออกไปได้นะครับ ไม่งั้นแล้ว เราจะเจอวิกฤตหนักเข้าไปอีกคือนอกจากวิกฤตโควิดแล้วก็เป็นวิกฤตทางการเมือง และขณะนี้กำลังเป็นวิกฤตทางศีลธรรมด้วย นะครับถ้า มีการถอนประกันไปด้วยนะครับ เพราะอย่างกรณีของคุณแอมมี่บัตทอมบูเนี่ย ไปร้องเพลงอยู่สองเพลงเนี่ยโดนถอนประกันอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าอย่าว่าแต่สิทธิในการชุมนุมเลยนะครับสิทธิในการดำรงชีวิตเป็นปกติสุขในฐานะเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ก็ถูกคุกคามด้วย วันนี้ก็อยากจะให้ไต่สวนกันแบบ ให้ให้เต็มที่นะครับและให้คำนึงถึง การทำหน้าที่ปกป้องเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรที่กระทบต่อบ้านเมือง ในทางร้ายเสียในทางเสียหาย พวกผมต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ก้าวหน้า ต่อสู้เพื่อให้ แก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเกิดเรื่องของรัฐบาล ต่อสู้เรื่องการปฏิรูปสถาบันหรือต่อสู้ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเป็นความปรารถนาดีทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอันหนึ่งที่ จะวิงวอนองค์กรตุลาการนะครับให้ ให้ให้พิจารณา
ซึ่งผมถือว่าเป็นการขัดต่อสิทธิ์ที่เราจะได้รับการพิจารณาคดีโดยเปิดเผยนะครับการที่เรามีญาติเข้าได้แค่หนึ่งคนหรือบางคนก็อาจจะเข้าไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ ถือว่ามันไม่ต่างอะไรจากการพิจารณาโดยลับเลยทั้งที่เรื่องเหล่านี้ควรเป็นเรื่องที่จะต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าการมาต่อสู้เพื่อเรียกร้องสังคมใหม่ต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยสุดท้ายเราก็ยินยอมที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล ศาลควรจะ ให้ความยุติธรรมในการที่เราจะได้รับการพิจารณาโดยเปิดเผย สาธารณชนต้องสามารถที่จะเข้ารับฟังการพิจารณาคดีได้ ในทุกขั้นตอนนะครับนี่เป็นสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญนะครับเราก็เป็นห่วงและวิตกในเรื่องนี้กังวลในเรื่องนี้ อาจจะต้อง แถลงต่อศาลต่อไปว่ากรณีนี้เราถือว่าเราถูกละเมิดสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาคดีโดยเปิดเผยครับขอบคุณครับ
ตามกระบวนการของมันนะฮะแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้จะมีการถอนประกันเพื่อนของเราจำนวน สองคนนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงศาลด้วยนะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยไม่ใช่อาชญากรนะครับเขาออกมาเรียกร้องนะครับเพื่อให้บ้านเมืองนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นนะฮะตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินอะไรเนี่ยนะฮะยังไม่มีการตัดสินของศาลเนี่ยดังนั้นศาลควรที่จะให้ประกันเพื่อนของเราทุกคนนะครับถ้าวันนี้ศาลไม่มีการให้ประกันตัวเพื่อนของเราหรือมีการถอนประกันเพื่อนของเราอีกเนี่ยผมมองว่าถ้าอยากจะให้บ้านเมืองนี้มีความเป็นธรรมท่านต้องเอาอัยการไปขังกับเพื่อนเราด้วยนะฮะถึงจะมีความเป็นธรรมสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ได้การดูหมิ่นหรือดูดูถูก อันนี้เป็นข้อเสนอแนะจากผมซึ่งเป็นสามัญสามัญชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ออกมาร่วมกันเรียกร้องสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับผมก็หวังว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรียกร้องหรือมาร้องขอศาลว่าให้ช่วยเหลือพวกเราเราเพียงแค่ มามาเรียนศาลว่าอยากจะให้ท่านทำตามกระบวนการที่มันมีอยู่เท่านั้นเองครับผม โอเคครับ
ขอนิดนึงครับ ก็อยากกราบเรียนยัง
แม่งน้อย
ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ ที่อะไรแม่งเยอะแยะหมดเลยคนเดียวเลยเหมาคนเดียวเลย
ก่อนก่อนหน้านี้
ในฐานะคนประชาชนผมก็เข้าใจเห็นด้วยกับคุณนะแต่ว่า ในฐานะทนายความเนี่ยคงคงเอาเรื่องนั้นมาอยู่ในใจไม่ได้ คือถ้าถามความเห็นผมผมก็เห็นว่า เมื่อรับเป็นทนายของเขาแล้วก็คงจะต้องฟังเหตุผลของเขา เมื่อลูกความยังยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตาม หลัก สิทธิมนุษยชนเสรีภาพ เราคงต้องการพิสูจน์เพราะว่า มันอาจจะยากลำบากหน่อยถ้าผิดก็ติดคุก ถ้าชนะคดีก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆ ก็เป็นประโยชน์ต่อสื่อมวลชนเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่เขาจะมาใช้สิทธิ์ในการเคลื่อนไหวในระหว่างที่รัฐบาลใช้พรกฉุกเฉิน งั้นถามว่ากังวลใจไหม ในฐานะเป็นทนายก็กังวลใจทุกวันนะฮะกลัวเขาจะถอนประกัน เพราะลูกความอยู่ในคุกนี่มันอันตราย อันนี้หนึ่งอันที่สองคุยกันไม่ได้เลย ผมกับเพนกวินนี้ไม่ได้ปรึกษาคดีกันเลย เอกสารที่โจทก์อ้างมาเนี่ยประมาณยี่สิบสามสิบลังเนี่ย ผมจะให้เพนกวินไปดูเลย แม้แต่วันนี้ขึ้นศาลเขาบอกเขาจะ video conference ซึ่งโดยระบบมันมันไม่ work อ่ะ เพราะฉะนั้นก็กังวลใจเรื่องการต่อสู้คดีมากกว่า ก็ขอศาลนะนะว่าจริงๆแล้ว ให้เด็กมีโอกาสมาต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ดีกว่านะถ้าเราจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจริงหรือเปล่า หรือว่า เป็นกรณีที่รัฐเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมากลั่นแกล้งเด็กๆ
ขอบคุณนะ
วันนี้คงยาวอ่ะ
ยาว